ไทยกว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand
FM105 Smile Thailand
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ พบกับรายการคนอ้วนอารมณ์เสียนะคะ ประจำวันที่ 28 มิถุนายนนะคะ อยู่กับลิลลี่รัชนีวรรณดวงแก้ว และขุนพิเรนจากเรื่องเล่าข่าวเกษตร สวัสดีค่ะ ขุนพิเรน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลิลลี่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
วันนี้แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่า ตั้งแต่ช่วงเช้าๆในกรุงเทพมหานครนะคะ หลายท่านเองก็
ครับ
คงต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางให้ดีนะ เพราะว่าวันนี้มีการชุมนุม
ครับ
28 มิถุนายน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ก็
ครับ
เริ่มต้นกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยนะคะ คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย
ครับ
เขาทำพิธีอุทิศส่วนกุศลกับบรรดาทหารผ่านศึก ที่ถูกจารึกชื่อนะที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เนื่องจากในโอกาสครบรอบ 84 ปีของการตั้งอนุสาวรีย์และการเปิดปราศัยก็เพิ่งเปิดมาเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานี่เองขุนพิเรน
ครับ
แม่
ครับ
คือถ้าดูสภาพอากาศโดยรวมวันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่คนหมู่มากมารวมกันเนี่ยมัน ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ไปดูเดี๋ยวลิลลี่เล่ากิจกรรมให้คุณผู้ฟังกันก่อน ไฮไลท์มันจะอยู่ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นคุณพิเรนหลังจากที่ฟังรายการเราจบแล้ว ก็จะมีแถลงการของคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย มีคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณนิติธรล้ำเหลือ อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คุณพิชิตชัยมงคล แล้วก็แกนนำอื่นๆอีก 40 กว่าคน จะขึ้นเวทีปราศัยไปพร้อมๆกันนะ
ครับ
แล้วก็ดีหน่อยที่ การปราศัยวันนี้เนี่ยก็จะไล่เรียงกันไปเลยนะคะ ก็จะเป็นบรรดาแกนนำเนี่ย
ครับ
พอขึ้นแล้วก็จะยาวไปจนถึง ช่วงเวลาประมาณไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง 6 โมงเย็นคุณพิเรน
ครับ
คุณสนธิลิ้มทองกุลจะขึ้นไฮปาร์คค่ะ
ครับ
แล้วก็ เขาก็จะยุติการชุมนุมช่วงประมาณ 3 ทุ่ม นี่ อันนี้คือกำหนดการที่เอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน เพราะว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ได้รับผลกระทบแน่นอน เพราะว่าการจะใช้เส้นทางขับรถขับลาอะไรอย่างเงี้ยเขาปิดเส้นทางบริเวณพื้นที่รอบ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลยนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกลางเมืองกรุงในวันนี้นะ
ครับ
ใครจะไปร่วมด้วยหรือใครไม่อยากไปร่วมด้วยหรือใคร จะเป็นแค่ผู้สังเกตการก็ สุดแท้แต่ท่านเลือกนะฮะว่าจะเป็นยังไงเพราะนี่ก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่ง
เอาคู่ขนานหน่อยไหมคุณลิลี่วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับก็ไป
ค่ะ
ที่ จังหวัดเชียงรายลงไปพื้นที่นะครับไปดูผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเชียงราย ก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมโดยเฉพาะน้ำท่วมฉับพลันช่วงนี้ก็ค่อนข้างแรงหนักใน หลายอำเภอเหมือนกันคุณลิลี่ นายกไปนี่ ก็มีคุณ ละออง ติยะไพรัชนะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยก็มีทาง ท่านรองผู้ว่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคุณลิลี่นะช่วงนี้นะ
ค่ะ
ก็ทาง พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะทางฝั่ง มวลชนเสื้อแดงนั้นก็มาร่วมมอบดอกไม้ให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีก็ อบอุ่นนะคุณลี่พร้อม
ค่ะ
ทาง แกนนำก็บอกว่า สู้ๆนะเจ้ามันต้อง ผมก็ใช้เสียงเป็นภาษาเหนือสู้ๆนะเจ้าใช่ไหมคุณลี่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เจ้าใช่ไหม
เออ
ก็ประมาณนั้นพี่น้องก็ส่ง กำลังใจกับท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นคู่ขนานนะ เป็นคู่ขนานกันไปในทางฝั่ง ที่กรุงเทพมหานครก็ที่ กำลังมีการไอปาร์คอยู่ในพื้นที่ เป็นกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยใหม่นะครับก็ ตรงนี้ก็มี ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ออนไลน์เนี่ยค่อนข้างแรงนะ
ค่ะ
กิจกรรมไม่ว่าที่ไหนอย่างไรนี่ ท่านนายกรัฐมนตรีไปเชียงรายนี่ก็มีไลฟ์สด ม็อบที่อยู่กรุงเทพก็มีไลฟ์สด เมื่อวานนี่เป็นไงคุณลิลี่ได้ดูไหม
ที่ไหนคะ
ไลฟ์สดจากกัมพูชา
โอ้แม่ จะพลาดได้ยังไงจะพลาดได้ยังไง นะ ก็
ผมขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ฟังนะคุณลิลี่ อย่างนี้อีกดีว่า
แปลมาเลยดีกว่าคุณพิเรน
ผมนั่งถามไม่ใช่อะไรเลยคุณลิลี่ผมนั่งขับผม นั่งมองว่า คุณเซนนี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชานะเป็น ระดับบิ๊กบึ้มในกัมพูชาที่ชี้เป็นชี้ตายได้ แต่คนละประเทศกับประเทศเราไง เขาโพสต์เขาขยับแต่ละทีนี่มันเป็นประเด็นข่าวในบ้านเราจนผมบอกน้องๆว่าเอ๊ะ ไปทำข่าวอย่างอื่นมาคู่ขนานได้ไหม ค่อนข้างรู้สึกเบื่อของฮุนเซนอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจริงผมรู้สึกว่ามัน
อืม เออ คือเมื่อ ยังไงฮะ
เราให้ความสำคัญเกินไป
อ๋อคือเมื่อวานนี้เนี่ยการที่สมเด็จฮุนเซนออกมา ไลฟ์สดเนี่ยดิฉันเชื่อว่านอกจากคนกัมพูชาเนี่ยที่เขา ชาวกัมพูชาที่เขาตั้งอกตั้งใจฟังแล้วเนี่ยดิฉันว่าคนไทยค่อนประเทศนะคุณวิเรน
ครับ ใช
ค่อนประเทศนะและยอดคนดูที่เข้าไปดูเนี่ยเป็นไงคุณวิเรนหลักอะไร
่
เออ ที่
โอ้คุณลิ อย่าให้ผมพูดเลยฮะคุณผู้ฟังเพราะว่าท่านฮุนเซนเองท่านก็เล่นเกมกับพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็เปิดให้แสดงความคิดเห็นเดี๋ยวก็ปิดนะปิด
ค่ะ
ไอดีจากประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นได้นะครับปิดกั้นไปเลยแต่ว่าเรื่องของเรื่องนี่ก็คือเราเนี่ยเรื่องของออนไลน์นี่คนไทยนี่ มุดไอพีเก่งนะคุณลิลี่นะ
ค่ะ
ไปดูไปดู คือความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยทุกครั้งที่มีการโพสต์ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวนี่เป็นประเด็นทางการเมือง หลายคนต้องเป็นคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าหลายคนนี่ ที่เขาอยากรู้นี่เขาอยากรู้ว่าจะพูดยังไงนะครับหลายคนคาดหมายว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ การ ขับจ้องไปที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยมันก็มีได้หลายแง่มุมคุณลิลี่ ในแง่มุมหนึ่งเนี่ยทุกคนเรารู้แล้วล่ะว่า บ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ
อืม
แล้วสมเด็จฮุนเซนมองบ้านเราอย่างไรการวิพากษ์วิจารณ์บ้านเราอย่างไรมันก็แรงมันเกิดแรงอย่างหนึ่งที่เป็นแรงต้านคู่กับคู่ขนานเหมือนกันว่า สิ่งที่สมเด็จฮุนเซนนั้นพูดทุกครั้งเนี่ย มันเป็นการที่จะ ดิสเครดิตบ้านเราด้วยนะครับ นี่ก็คืออีกนัยยะหนึ่งนะคุณลิลี่นะมันก็คือทำให้คนไทยเราฮึกเหิมเหมือนกันนะคุณลิลี่
คือเมื่อวานนี้เนี่ย
บ้านเมือง
คนไทยที่เข้าไปฟังเนี่ยดิฉันรู้เลย ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยคุณพิเรน
ครับ
มันไม่มีซับไตเติ้ล พอเราฟังไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร แต่ก็หลังจากนั้นไม่นานอ่ะก็มีความพยายามในการแปลออกมา ถึงแม้ว่าจะหัวข้อบ้างแต่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับนะ
ครับ
สมเด็จฮุนเซนนี่แถลงตั้งแต่9ก่อน9โมงอ่ะคุณพิเรน
ครับ
ไปเสร็จ11โมงค่ะ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าแถลงข่าวแบบบ้าระห่ำมากอ่ะ เออ คือทุกคนแบบว่าคือดิฉันเนี่ย9โมงเนี่ย ยังอยู่บ้านเลยแถวแจ้งวัฒนะ ขับรถไปทำงานแถวบางนาเข้ารายการตอน11โมงคุณเซนยังแถลงข่าวอยู่เลย
ครับ
โอ้ แล้วก็หลักใหญ่ใจความสำคัญเนี่ย ที่บอกไว้ว่าโอ้โห จะแฉกรณีของคุณทักษิณเนาะ
ครับ
แล้วก็พาดพิงสถาน เบื้องสูงของเราก็ปรากฏว่า เอาเข้าจริงๆเนี่ยก็แค่ ราคาคุยอ่ะคุณพิเรนบอกตรง
ผิดคาดผิดคาด
จริง
ผิดคาด
คือเขาก็แค่ปล่อยของมาบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง แล้วก็ ตอนถ่ายรูปก็แค่เอา อุปกรณ์ทางการแพทย์มาประกอบ คือมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรอ่ะ
ครับ
ไม่
อืม
เป็นแค่คำพูดอ่ะ
แต่วันนี้คุณเอลี่
ค่ะ
วันนี้คุณ สมเด็จฮุนเซนกับคุณบานเน็ตไม่แฉ บ้านเราแล้วนะ วันนี้นะเพราะว่ามีข่าวของ
ค่ะ
สื่อบ้านเราก็คือว่าพ่อลูกตระกูลชินเนี่ยพรรคแฉเพราะว่าติดร่วมฉลอง 74 ปีก่อตั้งพรรค CPP ของกัมพูชา
ตระกูลฮุนตระกูลฮุนตระกูลฮุน
นะครับก็ ตระกูลฮุนนะครับ
ก็แต่ว่าคนที่ออกมา แฉแทนก็คือคุณสมรังสีค่ะ อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาที่ตอนนี้ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนะฮะ
ครับ ครับ
ออกแถลงการวิจารณ์การแสดงท่าทีนะคะของฮุนเซนนะที่มีการระเบิดความโกรธของฮุนเซนต่อไทย
ครับ
สมรังสีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่การแสดงออกถึงความรักชาตินะ
ครับ
แต่เป็นปฏิกิริยาส่วนตัวทางการเมืองที่เกิดจากความหวาดกลัว
ครับ
โดยเขาวิจารณ์ว่าสมเด็จฮุนเซนและนายก ฮุนมาเน็ตเนี่ย กำลังตื่นตระหนกต่อการล่มสลายที่อาจจะเกิดขึ้นของระบอบการปกครองที่เกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับเครือข่ายระหว่างประเทศ
ครับ
เขาบอกนั่นคือกลุ่มอาชญากรรมที่ควบคุมโดยมาเฟียจีนและดำเนินการตามแนวชายแดนของกัมพูชา
ครับ
เครือข่ายเหล่านี้กำลังเผชิญกับการปราบปรามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากเจ้าหน้าที่ไทย สมรังสีเนี่ยบอกว่าการหลอกลวงทางไซเบอร์เหล่านี้สร้างรายได้กว่า 12,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือเกือบครึ่งหนึ่งของ GDP โดยรวมของกัมพูชา และได้รับการคุ้มครองจากบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในรัฐบาลกัมพูชารวมถึงสมาชิกครอบครัวของ
อืม
ฮุนเซน
ครับ
สมรังสีวิเคราะห์ว่าหลักจากแหล่งรายได้แบบดั้งเดิมจากการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและการให้สัมปทานที่ดินถูกใช้หมดจากการทุจริต ระบบการปกครองจึงต้องพึ่งพาธุรกิจอาชญากรรมมากขึ้น เพราะฉะนั้นการปราบปรามของไทยจึงเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อแหล่งเงินทุนนี้
อืม
อดีตผู้นำฝ่ายค้านยังเตือนว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮุนเซนใช้ความรู้สึกชาตินิยมเป็นเครื่องมือ โดยอ้างถึงเหตุการณ์ในปี 2003 เมื่อเกิดการจลาจลต่อต้านไทยในกัมพูชา หลังข้อพิพาทเรื่องนักแสดงไทย และปี 2011 เมื่อใช้ความขัดแย้งที่ปราสาทพระวิหารเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาชี้ว่าความขัดแย้งท่าทีฮุนเซน ที่ประณามไทยอย่างเปิดเผยแต่เงียบต่อประเด็นเขตแดนที่ละเอียดอ่อนกับเวียดนามซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ของกัมพูชา แม้ประชาชนกัมพูชาจะมีความกังวลใจเรื่องนี้มายาวนาน ในแถลงการฉบับนี้ยังเรียกร้องให้ชุมนุมระหว่างประเทศสนับสนุนความพยายามในรื้อถอนโครงสร้างอาชญากรรมเหล่านี้
อืม
นี่ แม้ ผลกระทบต่อสถานการณ์ทางการเมืองในพนมเปญ นี่นะฮะก็
ครับ
เป็นความเห็นของ คนใน แต่ว่า สมรังสีเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศได้ เพราะว่า ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างจากสมเด็จฮุนเซน จากรัฐบาลเนาะพูดง่ายๆ เขาก็เลย
อืม
ต้องหนีอ่ะถ้าไม่หนีเนี่ย อาจจะอยู่ที่กัมพูชาใช้ชีวิตที่ลำบาก ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะของฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะคุณพิเรน
ครับ
ฝั่งตรงข้าม
ก็เป็นประเด็นกันอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
คลิปของสมเด็จฮุนเซนที่ปรากฏบนโลกออนไลน์ในเรื่องของ ให้จัดการฝ่ายค้านของกัมพูชาที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็จริงๆแล้ว บ้านเขาก็ค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ในหลายๆเรื่องนะคุณลี่นะ โดยเฉพาะในเครือข่ายญาติของคุณฮุนเซนเนี่ยที่เป็นประเด็นกับโลกออนไลน์เป็นประเด็นกับเรื่องของ
ค่ะ
ความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ย ก็ เป็นประเด็นที่ร้อนในระดับโลกเลยนะคุณลิลลี่การออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยการปั่นรายวันของประเทศไทยที่สมเด็จฮุนเซนทำนั้น ก็มีหลายกระแสบอกว่ากลบข่าวอะไรอยู่หรือเปล่า เพื่อที่จะเรียกร้องกันตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูกันยาวๆเหมือนกัน การเมืองระหว่างประเทศเอง แต่สุดท้ายคุณลิลลี่ ต่อให้จะรบกันยังไงก็ต้องมีการเจรจากันนั่นแหละนะครับแต่ว่า เรายังอุ่นใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่าบ้านเราเมืองเรานี้ไม่มีใครอยากขายชาติหรอกไม่มีใครที่จะขายชาติแน่นอนนะครับเรารักชาติกันทุกคน นะครับท่านแม่ทัพภาคที่สองทางฝ่ายทหารนี่ก็ยืนยันว่าจะ ไม่ยอมเสียอธิปไตยแม้กระทั่งตารางนิ้วนะครับนายก ก็เหมือนกันก็ยืนยันมาเหมือนกันแบบนี้นะครับคุณลิลลี่เรื่องนี้มันน่าที่จะ สบายใจกันนะในภาคส่วนบางทีการให้ความสำคัญกับสมเด็จฮุนเซนมากไปก็กลายเป็นปั่นรายวันปั่นเราเหมือนปั่นจิ้งหรีดเนี่ยเราก็ไม่ไหวนะเราก็เหมือนกับ คือ ผมก็มองว่าเศรษฐกิจบ้านเราทุกอย่างบ้านเราเนี่ยมันดีกว่าเขาอยู่แล้ว นะครับ อืม
ก็เดี๋ยวต้อง เรียกว่าจับตามองต่อไปนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยค่ะ
อืม มี อ่ะ คุณลิลลี่มีประเด็นครม.มาฝากคุณผู้ฟังใช่ไหม อัปเดตตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
กระแสปรับครม.ใช่ไหมคะคุณพิเรน
ใช่ครับใช่ครับ
โผ ของ ล่าสุด ของไทยรัฐ นี่ ไทยรัฐเขาบอกว่า รายชื่อครม.ชุดใหม่ ของรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะคะ นำขึ้นทูลเกล้าแล้ว
ครับ
ระบุเลยนะคะว่า แม่ บอกว่านายกรัฐมนตรีจะนั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณพิเรน
อืม
และจะมีรัฐมนตรีใหม่มา9คน
ครับ
พ้นตำแหน่ง10คน ความคืบหน้าเนี่ยชัดเจนแล้วนะคะว่ามีการนำรายชื่อนะคะขึ้นทูลเกล้า นะ
อืม
โดยพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะมีการขยับตำแหน่งใหญ่ขึ้น โดยดร.นฤมล จากรัฐมนตรีเกษตรก็จะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษา คุณอรรถกรศิริลัทธยากร
ครับ
นะคะก็โควต้านี้เนี่ยนะ ก็จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการแทน นะ
ครับ
แล้วก็เบื้องต้นเองนะคะยังมีในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยด้วยนะ ที่บางส่วนมารวมกับพรรคกล้าธรรม
ครับ
ก็จะได้1ตำแหน่ง นั่นคือคุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์ลูกคุณถากร
ครับ
อันนี้เป็นโผนะคะคุณผู้ฟังอันนี้เป็นโผนะที่ดิฉันเล่าให้ฟังต้องรอการโปรดเกล้าลงมานี่เป็นโผของไทยรัฐ
อืมลูกชาย ครับ
บอกว่าคุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์ จะเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษา นะคะส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติในกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่น
อืม
จะอัปเกรดเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ครับ
และ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพย์จะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ในขณะเดียวกัน นะคะ พรรคประชาธิปัตย์ คุณชัยชนะเดชเดโช จะได้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขส่วนคุณเดชอิศจะไปเป็นช่วยศึกษา นะคะ ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้เพิ่มอีก
ไอ้คุณ
1ตำแหน่ง
ลิลลี่
ค่ะ
กรณีคุณเดชอิศไปไหนนะฮะ
ช่วยมหาดไทยค่ะ
มหาดไทยโอเคครับ
ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยคุณอนุชาสะสมทรัพย์สสนครปฐมจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข นะคะ
ครับ
ในส่วนของพรรคแกนนำคือพรรคเพื่อไทยกันบ้าง คุณภูมิธรรมนี่นอนมาเลยมหาดไทยนะ
ครับ
และส่วนกลาโหมเนี่ยมีชื่อของพลเอกณัฐพลนาคพานิชรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาการ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการนะคะ
อืม
เพื่อรอพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์หรือว่าบิ๊กแก้ว อดีตผบ.สส ที่เพิ่งพ้นตำแหน่งสวจะครบ2
ครับ
ปีในวันที่31 กันยายนมาเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษา นะคะ ส่วนคุณสุดาวรรณ หวังสุภกิจจากรัฐมนตรีวัฒนธรรมจะปรับเป็นรัฐมนตรีว่าการ อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมค่ะ อันนี้คือโผของ ทางไทยรัฐนะ ส่วนรัฐมนตรีใหม่ นะ ก็จะมีชื่อ คุณ พงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณจักรพงษ์แสงมณีที่หลุดจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้จะเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์คุณสุชาติตันเจริญ
ครับ ครับ
อดีตรองประธานสภาจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนัก
ครับ
ดร.รินทิพร จะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยศึกษานอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวว่า ท่านนายกรัฐมนตรีจะนั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกหนึ่งตำแหน่ง นี่
ครับ
นะ ก็ ถือว่าเดี๋ยวรอดูต่อไปนะเพราะว่า รัฐมนตรีที่ พ้นจากตำแหน่ง นะคะจะถูกปรับออกเขาบอกว่าก็จะมีคุณอิทธิคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยว
คือ
รอดูต่อไปค่ะ
ทั้งสองท่านที่ ถูกไม่ว่าโผไหนตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ที่จะถูกปรับออกนั้นก็คือคุณพิชัยนฤทธพันธ์นั่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณอิทธิสิริรัตยากรคุณอิทธินี่สิริรัตยากรนี่คือ
ค่ะ
ด้วยปัญหาสุขภาพเรื่องทุกอย่างนะครับแล้วก็ท่านก็จะสลับให้ลูกชายมาเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือคุณอรรถกรศิริรัตยากรซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยนะครับ ทีนี้ มาครั้งนี้คุณ อรรถกรศิริลัทธยากรเนี่ยก็ตามโผก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับส่วน รัฐมนตรีช่วยอีกท่านหนึ่งนะครับก็ยังเป็นคุณอัคราพรหมเผ่าคุณอัคราพรหมเผ่าคุณเลดี้ ในอดีตนั้นที่ผ่านมานั้น ก็จะเป็น ใส่สีเสื้อเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะเป็นโควต้าพรรคเพื่อไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ลาออกจากพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยนะครับครม.ใหม่นี้ก็มาในสีเสื้อของพรรคกล้าธรรมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับคุณเลดี้ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้ส่วน โผของอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น จับท่านไปอยู่ใน กระทรวงศึกษาธิการนะครับข่าวแรกๆเนี่ยว่าจะได้นั่งอวด้วยนะคุณลิลลี่
ศึกษา
ก็ ไม่ว่าอวหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการนี่ผมว่าเหมาะกับอาจารย์แบบนะ
อืม
เพราะว่า ท่านก็เป็นสายวิชาการมา แล้วก็น่าจะเข้าใจ ทางซีกของสถาบันอุดมศึกษาซีกของ สถานศึกษาซีกของนักเรียนนักศึกษาเหมือนกันนะครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อกับคุณพิเรนนะคะ
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย